มันตกเลยถึงก่อนเลย
มัน นั่งนี่ตอนยางคนตอนยางกันเนอะ
เออ
ถึงปอตกถึงเห็นกัดตุ่มตุ่มยาง
เออพวกเว้นต้นออกมาไปแย่งไปแย่งอยู่
ยิกกันมันปล่อยเลยมันไม่ปล่อย
เออ
ถึงการอะไรมามันยิกเลยกันนี่ แต่มามันมันก็รู้นะมันไม่กลัวมัน
จ่ายจ่ายมันไม่กลัวมากเออเราเห็นแล้วในคลิปมันผมจกไม้เด็ดอยู่อืม
มัน มัน แต่มากับมันไม่ย่านก้าวนะ
ใช่แกล้งนัดเตือนแต่ว่าตื้อตัวรับมาตึงใต้คลิปออกมาไปแต่แย่งกัน <laughs> เออเจ้าจ้างกันเลยเราไล่คนเลยไม่รู้
มันไม่โดนกัน เล่เล่
เออ
เล่อยู่
โดยปกติตัวเมียมันก็จะก่อยไฟซึ่งตัวโพนมันอยู่รอบมันอยู่รอบก่อยไฟ
แต่แต่ถ้าถูกว่าเจ้าอันมาจะไปเอาตีปูไปกองเตือนอะไรเอาทุกวันเม้นนะแต่ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรเราก็ไม่รู้นะ
เออนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ อ่ะโอเคนะครับ เอฟ ซี ก็ตอนนี้บางยามาถึงที่สวนนะครับก็พี่ๆเจ้าของสวนแล้วก็ญาติๆนะครับนำมาที่สวนยางก็ห่างจากบ้านมาประมาณห้าร้อยเมตรนะห่างจากบ้านที่เป็นหมู่บ้านเมื่อกี้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรตอนนี้ก็มาถึงที่สวนแต่พอดีตอนนี้มันคือมันตกเวลาค่ำนะครับก็ต้องเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดูว่าเราจะไปเจอ หรือไม่เจอนะไอตัวใหญ่ที่ว่าไล่ฉกอยู่กับหมานะครับพร้อมยัง ไปกันเลย ตีนเจ๊
ระวังนะ
เยอะเลย
ทิมเหรอ
ได้ไหม โอ้แค่นี้ขึ้นเราด้วยนะ
โอ้
เล่นดิ
อ่ะ โอเคก็ตอนนี้มาถึง สวนยางตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงจุดที่ว่างูจงอางฉกอยู่กับไอ้แดงนะมาไปกันเลย นี่มา ตรงนี้เลย
กับอยู่ในนี้มามามาจะอยู่
มาโยกตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ตรงนู้นปลูกไว้อยู่
โอเคก็ ที่เขาเจ้าของสวนบอกว่า บริเวณตรงนี้นะครับตามคลิปที่ว่าฉกอยู่กับไอ้แดงหมานะครับแล้วก็พี่เขาอยู่ตรงนี้ที่ต้น ยางตรงนี้แล้วก็งูอยู่ส่วนนี้ ก็เราจะดูต้นกอไผ่บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับเพราะว่างูน่าจะอยู่ตรงบริเวณกอไผ่นะเดี๋ยวไปดูกันเอาฝั่งโน้นให้พี่เว้นดู นะให้พี่เว้นลองส่องดูฝั่งนู้น เผื่อเห็นเผื่อเจอ กอไผ่ตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับเพราะเป็นโล่งนะครับ เราเข้าไปดูแล้วไม่มีที่ให้หลบนะ มันไม่มีที่ให้หลบตรงกอนี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราโอเว่นไปดูนะครับก็ไม้ไผ่ทางข้างบน ที่บังยาเหมือนที่บังยาลงไปทุกคลิปว่างูมันจะดุนะครับถ้าเป็นช่วงนี้คืองูมันจะดุ และทีนี้มันจะอันตรายต่อชีวิตของคนที่เขาทำงานในในจุดนี้อยู่นะครับก็ช่วยได้ก็คือมาช่วยย้ายนะครับแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อไป ดูรอบๆก็ไปนั่นแหละ มดโตไปตรงนี้แล้วก็ก็ ใกล้ตกไม่แล้ว ก็โอเคนะครับคืนนี้ก็เกือบชั่วโมงเต็มๆที่เราใช้เวลาหากันใน สวนยาง แล้วก็ตรงริมสวนยางบริเวณนี้ตั้งพี่ที่เจ้าของสวนแล้วก็ญาติๆแล้วก็โอเว่นบังยานะมาช่วยหา ก็บังยาอยากบอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่งูจงอางเขาเริ่มจะวางไข่แล้วนะครับแล้วตัวเมียก็เหมือนที่บังยาไปจับที่ที่กันตังนะตัวเมียจะอยู่ที่กอไม้ไผ่ตัวผู้จะอยู่ข้างนอกนะครับดูบริเวณก็เหมือนที่มาไล่กัดอยู่กับไอหมาตัวแดง ที่คลิปสั้นที่บังยาลงให้ดูนะอันเป็นลักษณะโดยปกติของงูจงอางนะครับถ้าเกิดเรามาช่วงเที่ยงก็เหมือนที่ไปกันตังวันนั้นไปถึงช่วงเที่ยงติดบ่ายตัวผู้จะไม่อยู่ นะครับก็บังยาตั้งใจจะมาช่วงเช้า วันนี้แต่ว่ามีภารกิจนะครับไม่สามารถมาได้ก็เลือกจะมาช่วงเย็นแต่ด้วยระยะทางที่เราไม่รู้ว่าเข้าซอยมาประมาณไหนก็เลย มันทำให้มืดนะพอมืดแล้วทีนี้เราก็กระจายกันไปช่วยหาตรงกอไผ่รอบๆเมื่อกี้สรุปว่าวันนี้ไม่เจอนะครับแต่ว่าวันหน้ามีเหตุการณ์แบบนี้บังยามาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกก็จะรีบมาให้ทันนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอาใจช่วยกันนะขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะที่ ขอบคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ